นี่นะครับ เรามาร่วมกันนะครับจัดตั้งรัฐบาลประชาชนให้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึง นะครับ โคตรอัวเมืองกาญจน์โคตรใหญ่โคตรยาววุ้นเส้นของข้าวและหมูเบทาโก เผ็ดยี่สิบห้าไม่เผ็ดก็มี ร้านไก่ย่างวันนี้ซื้อได้เลยไม้ละสิบบาท
ขออนุญาตนะ
อร่อยต้องลองทาโกยากิห้าลูกสิบบาท อร่อยอร่อย พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่กำลังจับจ่ายใช้สอยอยู่ในขณะนี้นะครับ ร้านขนมปังแลบลิ้นครูต้อยเบเกอรี่สามกล่องร้อยสามกล่องร้อยกล่องละสามสิบห้าบาท วอฟเฟิลครับ สวัสดีครับร้านไส้กรอกสวัสดีครับมีทั้งเปรี้ยวและไม่เปรี้ยว
ฝากด้วย วันนี้มากับนายกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับยังไงฝากนฤพลเบอร์เจ็ดด้วยนะครับ
ร้านส้มร้านส้มสวัสดีครับร้านส้ม ใครซื้อส้มช่วยโฆษณาพักส้มให้เราด้วยนะ
วันนี้มากับนายกรัฐมนตรีนะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีเลยนะครับวันนี้
ฝากด้วยนะครับกลับไปบ้านนำโบชัวของเราไปช่วยกันบอกต่อหาเพิ่มให้เราด้วยนะ
นะครับยังไงฝากเบอร์เจ็ดด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
มีทั้งท่าข้ามและบางมีทั้งท่าข้ามและแสมดำท่านรับไปทั้งสองใบ
ขออนุญาตนะครับพี่ยังไงฝากด้วยนะครับพี่
แล้วเดี๋ยวกลับไปดูทะเบียนบ้านของท่านอีกครั้ง
ขออนุญาตนะครับพี่ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ว่าตกลงแขวงไหนกันแน่
ฝากนฤพลเบอร์เจ็ด
หรือถ้าจะให้ชัวร์หน้าหน่วยเลือกตั้ง ท่านไปดูเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้เลยหน้านี้เลยพี่เบอร์เจ็ดพี่
ไปดูหมายเลขหน้าหน่วยเลือกตั้งของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับใครที่อยู่ในเขตทวีวัฒนานะตลิ่งชันทวีวัฒนาอาจารย์อนุสรณ์ก็เดินมาอยู่กับเราด้วยนะครับในขณะนี้นะครับใครมีญาติมีพี่มีน้องมีเพื่อนของเพื่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านได้โปรดช่วยกันนะครับ สวัสดีครับร้านโดนัทนะครับแขวงท่าข้ามแขวงท่าข้ามเบอร์หนึ่งทนายคิวพงศรนัท
สวัสดีครับ สวัสดีครับฝากด้วยนะครับเบอร์เจ็ดนะครับ
แขวงท่าข้ามแต่ถ้าเกิดแขวงแสมดำนฤพล
นฤพลเบอร์เจ็ดนะครับ
นฤพลเลิศปัญญาโรจน์หมายเลขเจ็ดนะครับ
พี่ได้หรือยังครับขออนุญาตโอ้
วันนี้เรามี
สแมดำเบอร์เจ็ด
ของเราแจกทั้งสองเขตเราแจกทั้งสองเขต เพราะในตลาด ในตลาดก็สามารถจับจ่ายใช้สอยนะครับ
อันนี้ท่าข้าม ผมเอ่อ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ
สแมดำ อันนี้สแมดำครับคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่จะช่วยแจกขอบคุณนะครับคุณแม่
คุณภาพ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับถ้าท่านจำเสียงกันได้นี่ผมอดีตสสกายณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตบางขุนเทียนของเรา พ่อแม่พี่น้องประชาชนใช้บริการมาแล้วหกเดือนหกปีหกเดือนนะครับสวัสดีครับคุณพี่ร้านน้ำอ้อยสวัสดีครับน้ำอ้อยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยอร่อยขวดละยี่สิบบาท สวัสดีครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็สนับสนุนเราได้สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ ส้มตำคุณหญิงรสเด็ดเผ็ดแซ่บนัวอร่อยอร่อยมาสั่งกันได้เลยนะครับนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าท่านจะอยู่ตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใดในประเทศไทย